How'd you get so far? How'd you get so far?
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Arsenalgamer ครับผม วันนี้ก็จะมาบอกที่ลับของแมป Brookhaven นะครับผมหรือว่าที่บั๊กก็ได้อาจจะพูดผิดนิดนึงนะครับผม ก็ที่บั๊กของแมป Brookhaven ก็จะอยู่ในใต้แมปครับผม ก็ ต้องถ้าจะไปก็ต้องใช้ Robux 275ครับผมเสีย Robux 275ครับผม ก็อาจจะต้องเป็นคนสายเติมทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนสายฟรีแต่ไม่มี Robux ก็สามารถใช้คำสั่งแอดมินก็ได้ครับผมแต่ถ้าใครไม่มีคำสั่งแอดมินหรือไม่มี Robux เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคนสายฟรีนะครับโอเค งั้นก็ไปเอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยนะครับ วิธีเอาก็คือเดี๋ยวไปกัน ไปที่สถานีตำรวจนะฮะ Policeman ครับผม ให้ขึ้นไปเลยอะตรงนี้ ก็อาจจะต้องเสีย275 Robux ครับผม ซื้อเลยครับ โอเคครับผมได้แล้ว ให้บินขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ปรับได้ปรับเป็นงี้กันนะฮะ ไปทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปทางขวานะฮะตรงนู้นเลยแล้วก็ไปเลยครับปรับ กดให้สุดเลยครับให้สุด80เลยครับผม บินสูงๆก็ได้บินต่ำๆก็ได้นะฮะแต่ต้องถ้าจะบินต่ำๆก็ต้องระวังพวกที่ภูเขาหรืออะไรนะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเสาไฟฟ้านะฮะ ให้บินไปสุดเลยฮะสุดแมปเลยฮะ สุดให้ทะลุเลยฮะมันไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่ามันจะแบบชนนะฮะโอเคนะฮะให้ลงไปข้างล่างนะถ้าทะลุมาแล้ว ลงไปเลยฮะ ก็ต้องค่อยๆบังคับนะครับผม นี่นะฮะข้างล่างของแบบ Brookhaven ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอ้โห อันนี้ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นนะแต่ถ้าใครเคยเห็นก็อาจจะรู้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมใช้คำสั่งแอดมินก็ได้ครับผมจะลอยได้นะครับผมฮะต้องไปขอเจ้าของแมปก่อนนะฮะ แต่ผมไม่ต้องขอนะผมก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เลยครับ นี่ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆครับผม นี่ฮะก็จะมีอะไรไม่รู้ห้องอะไรไม่รู้นะผมไม่เคยไปนะใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะเนี่ยห้องเนี้ยผมไม่เคยไป ถ้าจะลงไปมันก็จะเสียวน่าดูนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมตัดก่อน โอเคนะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
夜の街迷いしけがれる乱暴。どこから来たなよみすぼらしいね。ね星にほいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらではすに見。